นิทานเรื่อง เสริมสร้างความแข็งแรงด้วยอาหารหลักห้าหมู่ ตัวละคร ลิลลี่ ซูซี่ นกแก้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีเด็กหญิงชื่อ ลิลลี่ ที่รักการผจญภัยมาก วันหนึ่งลิลลี่ได้ยินข่าวลือ เกี่ยวกับสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ในป่ามหัศจรรย์สมบัตินั้นคือ พลังแห่งความแข็งแรงที่จะทำให้เธอมีพลังมากมายสำหรับการเล่นสนุกทั้งวัน ลิลลี่ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาสมบัติ เธอเตรียมกระเป๋าและออกไปพร้อมกับน้องสาวคู่ใจชื่อ ซูซี่ ขณะที่ลิลลี่และซูซี่เดินผ่านป่า พวกเขาได้ยินเสียงเพลงแปลก ฮ่าฮะ ดังขึ้นจากพุ่มไม้ใกล้ๆ
หมูอีคือเนื้อนมไข่ถั่วช่วยให้เราเติบโตแข็งแรง หมูไหนนั้นคือข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลในพลังมากมาย หมูสัตว์กินผักสีสันให้สารอาหารมากมากมาย หมูเสียวกินผลไม้หวานอร่อยมีวิตามิน หมูเอ๊ะไข่มันดีอบอุ่นร่างกายให้แข็งแรง
พวกเขาจึงเดินเข้าไปดู พบกับนกแก้วสีสันสดใสกำลังร้องเพลง อาหารห้าหมู่ ทำให้เราแข็งแรง นกแก้วยิ้มและบอกลิลลี่กับซูซี่ว่า ถ้าเธอต้องการพลังแห่งความแข็งแรง เธอต้องตามหาอาหารห้าหมู่ในป่านี้ ลิลลี่กับซูซี่รู้สึกตื่นเต้นมาก เธอและซูซี่เริ่มการผจญภัยค้นหาอาหารวิเศษและการค้นหาที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ขณะที่ลิลลี่กับซูซี่เดินไปในป่า เธอเจอกับต้นแอปเปิลที่เต็มไปด้วยผลแอปเปิลกรอบหวาน เธอหยิบแอปเปิลมากินกับซูซี่ ทำให้พวกเขารู้สึกสดชื่นและมีแรงขึ้น จากนั้นพวกเธอก็เดินต่อ พวกเขาก็ได้พบกับลำธารที่เต็มไปด้วยปลากำลังว่ายไปมา ลิลลี่และซูซี่หยิบปลาตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วพวกเขาก็ทำอาหารกลางวัน อร่อยๆด้วยกันซึ่งทำให้รู้สึกแข็งแรง จากนั้นพวกเธอก็เดินต่อไปไม่ไกลจากลำธารนัก พวกเธอก็เห็นทุ่งข้าวสาลีสีทองกับธัญพืชมากมาย ลิลลี่ก็เก็บเมล็ดข้าวสาลีกับธัญพืชมา และซูซี่ก็เต้นรำรอบๆทุ่งด้วยความดีใจ พวกเขาเอาข้าวสาลีมาทำขนมปังที่กรอบอร่อย เมื่อแดดเริ่มคล้อยต่ำ ลิลลี่และซูซี่เจอแปลงผักที่เต็มไปด้วยแครอทและบรอกโคลี พวกเธอเก็บมาทำสลัดสดๆ กินกันอย่างอร็ดอร่อย สุดท้าย พวกเธอพบกับต้นมะกอกที่มีผลมะกอกห้อยเต็มต้น ลิลลี่และซูซี่นำมะกอกมาทำน้ำมันสำหรับทำอาหารเย็น เมื่อลิลลี่และซูซี่กินอาหารครบห้าหมู่พวกเขารู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้นในร่างกาย พวกเขาเต้นรำและวิ่งเล่นด้วยความสุขใจ ลิลลี่กับซูซี่รู้แล้วว่าพลังแห่งความแข็งแรงไม่ได้มาจากสมบัติที่ไหน แต่เกิดจากการกินอาหารครบห้าหมู่นั่นเอง ตั้งแต่นั้นมา ลิลลี่และซูซี่ก็กลับบ้านพร้อมกับรอยยิ้ม และเธอก็แบ่งปันเรื่องราวการผจญภัยกับเพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่า
อาหารที่ดีจะทำให้เรามีพลังในการเล่นสนุกทุกวัน